ช็อตนี้ทั้งโป๊ะทั้งเขินคู่รักคนดังลั่นกลางไลฟ์คิดไกลขั้นมีลูกด้วยกัน เล่นเอาชาวด้อมอิทธิฤทธิ์กรีดกราดคอแตกการแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว หลังคู่รักสุดน่ารักก็อต อิทธิพัทธ์และริชชี่ อรเณศบังเกิดเหตุโป๊ะแตก พาเขินกลางไลฟ์สดจังๆ หลังเจอแฟนๆยิงคำถามเรื่องละครว่าทั้งคู่มีโปรเจกต์ละครที่จะเล่นคู่กันบ้างไหมซึ่งงานนี้ริชชี่รับหน้าเป็นฝ่ายตอบว่ามีติดต่อมาบ้าง แต่อ่านบทแล้วยังไม่ได้ เพราะบางบทก็ยังซ้ำๆ เช่นออกแนว friend zone หรือไม่ก็เนื้อหารุนแรง เช่นให้ก๊อตมาตบริชชี่อย่างนี้ เพราะเดี๋ยวมันจะเก็บเป็นอารมณ์ติดออกมาถึงชีวิตจริงนอกจอ เพราะการเป็นนักแสดงบางทีต้อง keep character และ concentrate ที่บทบาท ก็เลยไม่รู้จะเล่นไปทำไม และไม่อยากให้มีภาพรุนแรงเก็บไว้ เดี๋ยวอนาคตเผื่อลูกเราเห็นจะทำยังไง โปะแล้วหนึ่ง พูดเองเขินเองอายม้วนไปเลยจ้า และแน่นอนว่าไม่ต้องบอกก็รู้ ชาวเน็ตแห่แซวยับสิจ้าชมช็อตโป๊ะช็อตเขินม้วนของริชชี่ได้ในคลิปด้านล่างเลยจ้า